ของแล้วจะเสียบมาโดนดอกนี่เอาโหหงายท้องกรรมการไม่นับครับโอ้โหใจดีมากๆครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมผลงานของนักชกไทยครับนั่นก็คือก้องกังวานที่บุกเขมรเจอกับกัมพูชาสายบวกอย่างเจิมจิตรา ติดตามมาชมกันครับเขมรตัวนี้นี่แฟนๆมวยบอกว่าใจสู้ชู2นิ้วฉะนั้นมวยเสียมจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างแน่นอน และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปี 2017 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2560 ครับที่กัมพูชา นักชกไทยครับ ก้องกังวานเจอกับทางด้านของนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับเจิมจิตตราคู่นี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับรายการนี้ที่เขมรนะครับแม่ เจิมจิตตานี่แฟนมวยเขมรบอกว่าแม่เด็กเขมรตัวนี้นี่มันใจสู้ชู2นิ้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็ใจสู้ชู2นิ้วนะ ลิงเกอร์เขมร ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ มุมแดงครับเจิมจิตตานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับเจอกับก้องกังวานครับก้องกังวานก็จะสูงลอยกว่านะครับ นี่ไม่สนรูปร่างเลยนะครับทางด้านของเจิมจิตตาครับเดินเข้าหาก่อนเลยนะ เสียงมันจะเข้าไหลกันเอง ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ดู นี่ครับยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับขยับอาวุธยังไม่ออกนะครับ เขี่ยขาหน้าไปหนึ่งทีครับนักชกไทยก้องกังวาน เขี่ยคืนครับทางด้านเจิมจิตตา ขยับเดินแบบก็ติดแบบเงาปีศาจเลยนะเจิมจิตตานะ นี่แฟนมวยเขมรว่าเนี่ยคนนี้นี่มันใจสู้ทีเด็ดแย่หมัดไปหนึ่งทีครับนักชกไทย ถอยตั้งรับครับรอหาจังหวะรอสวนอยู่ครับ จังหวะนี้เตะฝังเลยครับเตะแล้วตั้งกำแพงหน้าครับกะเรียกว่ากินแล้วไม่คายเลยนะ กรรมการลากออกมาครับลุยกันต่อ เดินครับเจิมจิตตายังเดินครับเล็กสั้นกว่าก็ต้องขยันซอยแถมชกในบ้านนะ ต้องโชว์ดิ ไม่โชว์เดี๋ยวแฟนมวยไม่ศรัทธาสาดขวาไปติดกำแพงครับ ติดกาดครับ ถีบครับ หมดยกแรกครับอ่ะเดี๋ยวต่อที่ยกที่2ครับนี่ครับน้องลิงเกอร์ครับแหมไม่ยิ้มเลยนะน้องนะ อ่ะ ลุยกันต่อครับ ยกที่2นะครับ ขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเจิมจิตตาแย่หมัดครับนักชกไทย พยายามที่จะถีบสกัดไว้ครับ เอาอาวุธยาวๆครับช่วงได้เปรียบครับออกก่อนก็ถึงก่อนครับ พยายามจะโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่โดนซ้ายครับ หน้าสะบัดเหมือนกันครับทางด้านของก้องกังวานครับ ค่อยๆโยกเข้าหาครับทางด้านของเจิมจิตตาครับเมื่อสักครู่นี่ต่อยหมัดเข้าเลยนะเดี๋ยวหวานเจี๊ยบ จังหวะนี้เตะวืดไปครับ นักชกไทยยังเน้นเกมล้อดักสวนครับตั้งรับอยู่นะครับเจิมจิตตาก็ต้องเดินนะครับขยับเตะดอกนี้วืดครับ ขยับเดินเข้าหาครับค่อยๆโยกค่อยๆโยกจังหวะนี้โดนแข้งไปครับเตะราคาเลยครับ ขยับเดินเข้าหาทางด้านเจิมจิตตายังต้องเดินครับ คือดูจังหวะอาวุธดอกต่อดอกดูแล้วจังหวะของทางด้านนักชกไทยครับดูจะขี่นิดๆนะฮะ เจิมก็คงต้องเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเดินไวขึ้นนะครับ อาวุธให้เยอะขึ้นครับเตะวืดก็โอ้โหโดนลงโทษครับโดนขวาดอกนี้ครับ อาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่เขินนี่แน่นอนอยู่แล้ว ขยับเดินเข้ามาครับทางด้านของเจิมจิตตาครับสาดแข้งเข้าไปหนึ่งดอกครับ พยายามจะดักด้วยหมัดนะครับ ก้องกังวาลโยกยิงหมัดไปครับจับในคล้องขวางครับนักชกไทยขวางขวางแล้วเสียบครับแม่ดอกนี้นี่ขวางแล้วขวางแล้วแม่จะหาจังหวะเสียบไม่มีครับกรรมการสั่งแยกครับอ่ะเข้าสู่ยกที่3ครับ และน้องลิงเกอร์ก็ยังหน้าเขาเรียกว่าหน้าไม่งามเลยนะ ขยับเดินเข้าหาครับ นักชกไทย มีจังหวะก็เดินเดินขู่บ้างนะครับ ทีบครับเจิมจิตตา ถอยทางด้านของนักชกกัมพูชาโอ้ยจังหวะนี้สาดแข้งไปเจิมจิตตาเดินครับยังเดินครับเดินหาความจริงต่อไปขวางแล้วสับครับโอ้โหดอกนี้ขโมยสับเลยครับ โอ้โหพยายามจะคุกวงในครับเจิมจิตตาเด้งตีครับเด้งเด้งคล้องแล้วคล้องแล้วจะได้ตีไหมเหน็บเหน็บไปหนึ่งดอกหาจังหวะเสียบไปค่อยๆเสียบค่อยๆเหน็บค่อยๆเลาะไป โอ้โหกรรมการสั่งแยกครับเอาลุยกันใหม่ เจิมว่าไงเจิมยังเดินครับไม่สนครับโดนแข้งเตะฝังเลยครับเตะแล้วตั้งกำแพงหน้าอีกครับโอ้โหนี่ทำอะไรลำบากเลยกรรมการสั่งแยกครับ โอ้โหวุฒิยาวๆนี่ทางด้านของก้องกังวานครับทำได้ดีกว่าครับเตะขวาแล้วก็ขวางไว้เลยตั้งเป็นกำแพงไว้เลยนะครับ ขยับเดินเข้ามาครับเตะวืดครับโดนลงโทษสิครับโอ้โห อ่ะยังเดินครับเจิมจิตตายังต้องเดินต่อไปมั่นใจในพละกำลังตัวเองครับเตะเจาะยางลัดใต้ปีกลัดแล้วไงต่อเหน็บไปเหน็บไปพยายามจะเหน็บไปเรื่อยๆครับเหน็บไปกรรมการจ้องแล้วครับแม่ตีได้ไม่เท่าไหร่ก็เบรกครับ อ่ะลุยกันต่อ เจิมยังเดินครับเหมือนแม่ถ้าเดินไวขึ้นเดินเร็วขึ้นเหมือนจะได้ลุ้นนะ ยิงหมัดไปครับขยับถอยออกมานักชกไทยแม่มีถอยครับมีถอยจังหวะนี้พยายามจะล็อกลัดเหน็บไปเรื่อยครับ ไล่แขนไปไล่แขนแล้วหาจังหวะกระโดดตีบินตีกรรมการก็แยกครับ คือพอเข้าวงในนี่เหมือนทางด้านของนักชกไทยอาจจะไม่ถนัดเท่าที่ควรนะครับ โดนรัดโดนล็อกแล้วแหมยังไม่มีขัดมีขืนตีนะครับทีไปครับหนึ่งทีเจิมจิตตาพยายามจะเดินครับ จังหวะนี้พยายามจะคล้องครับล็อกโหนแหมรัดใต้ปีกตีครับ รัดใต้ปีกแล้วนักชกไทยแหมมันทำอะไรลำบากเหมือนกันครับพยายามจะแทงสู้ครับ เหน็บไปเรื่อยๆครับต่างคนต่างก็ตีกันเคาะกันไปอย่างนี้นะครับกรรมการก็แยกออกมา ขยับเดินเข้าหาครับ นักชกกัมพูชา แม่ยิงหมัดครับ ยกเข้าหาครับยิงหมัดแม่ง้างมาจากพนมเปญเลยครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้พยายามจะล็อกครับใต้ปีกเหน็บไปแม่รัดใต้ปีกนี่ทีเด็ดกันเลยนะรัดไปแล้วเลาะไปเรื่อยๆครับ กรรมการแยกครับ โอ้ติดมุมสามเหลี่ยมด้วยครับ อ่ะลุยกันต่ออย่างเดินครับยุทธวิธีนี้เหมือนจะได้ผลครับยิงหมัดครับขโมยยิงหมัดแล้วไงต่อรัดใต้ปีกพยายามจะไล่แขนไล่แขนแล้วบินตีบินตีนักชกไทยก็ต้องเหน็บสู้นะครับ เหน็บไปเรื่อยๆครับเจิมจิตตาก้องกังวาลว่าไงครับ พยายามจะยกเข่าขึ้นครับพยายามจะชิงจังหวะเสียบกันอยู่ครับกรรมการก็แยกครับดูมันตีกันไปเคาะแคะเคาะแคะมาอาจจะดูไม่มันเท่าที่ควรครับ จังหวะนี้ครับเดินครับเจิมจิตตายิงหมัดครับยิงหมัดเพื่อจะเข้าในครับเปิดช่องของแล้วจะเสียบมาโดนดอกนี่เอาโหหงายท้องกรรมการไม่นับครับโอ้โหใจดีมากๆครับ โอ้โหนักชกไทยต้องเดินแล้วครับตรงนี้เหมือนได้จังหวะครับเตะจอยางครับยิงหมัด ขยับเดินครับขยับเดินเตะกว่าสับศอกดอกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนอนอาซาเรียบร้อยครับเจิมจิตตา โอ้โห นอนอาซาเป็นมวยปลาดาวกรรมการนับไปนับไปเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เรามาดูภาพช้ากันครับแม่จังหวะนี้ครับ นี่ครับ โอ้ถอยมานี่เพื่อจะบวกศอกนะครับเจิมจิตตาครับแต่บวกไปบวกมานี่ความแม่นยำครับนักชกไทยครับก้องกังวานครับแม่นยำกว่าเข้าเต็มกว่านะครับ แม่ศอกขวานี่เต็มๆครับนอนหงายท้องอ้าซ่าเป็นมวยปลาดาวไปเลยครับ นี่ครับอีกมุมนะครับภาพช้า คือต่างคนต่างจะบวกครับแต่นักชกไทยนี่มันบวกแล้วมันศอกนี่มันถึงหน้าก่อนครับโอ้ก็อย่างที่เห็นครับนอนอ้าซ่าเป็นมวยปลาดาวครับจบเลยครับ โอ้โหช็อตแรกไม่ยอมนับครับช็อตต่อมาก็ต้องนอนนะครับโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้โอ้โหนี่หน้านี่สะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนเลยนะ นี่นอนอ้าซ่าครับหงายท้องหงายไส้ไปเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับก้องกังวานนะครับเป็นฝ่ายสับศอกขวาเอาชนะน็อกทางด้านนักชกกัมพูชาครับเจิมจิตตาไปในยกที่4เท่านั้นเองครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคย รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ